อันนี้ก็จะมีความหอมมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าของเราติดใจได้แน่นอนค่ะดูจุ้มจำมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวหน้าห่อหมกกระทะค่ะ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะ และก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพเสริม แต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าทำห่อหมกก็ต้องทำกระทงใบตองกันใช่ไหมแต่พอเอามาทำบนกระทะแบบนี้นะคะ ก็ไม่เสียเวลาต้องทำกระทงเลย แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆในการทำค่ะ แต่เคล็ดลับว่าทำยังไงให้หอมอร่อย รสชาติเข้มข้น เนื้อเด้งดึงไม่เละเกินไป ไม่แข็งเกินไป ต้องดูให้จบอย่ากดข้ามนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งส่วนผสมนะครับเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนตัวของห่อหมกนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของตัวพริกน้ำปลานะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวห่อหมกเลยครับ ไข่ไก่ครับ หัวกะทิ พริกแกง ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว น้ำเปล่า ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ผงชูรส หมึกสด กุ้งสด หมูสด ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของตัวพริกน้ำปลานะครับ น้ำปลา หอมแดง กระเทียม พริกจินดา มะนาว น้ำตาลทราย ผงชูรส ต่อไปก็จะเป็นส่วนของผักนะครับ โหระพา พริกมันแดง ใบมะกรูด อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นกระเทียมกันนะครับ ก็นำไปพักใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ ต่อไปเรามาซอยหอมแดงกันเลยนะครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ พอหั่นหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ มาซอยพริกกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการหั่นมะนาวนะครับ ที่จะให้น้ำออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ เราจะต้องคลึงมะนาวไว้บนเขียงก่อนครับ เอาเม็ดมะนาวออกด้วยนะครับ แยกไว้ก่อนครับ และเรามาทำพริกน้ำปลาดองกันเลยนะครับ เราจะใส่กระเทียมลงไปก่อน ตามด้วยพริกที่เราซอยไว้ครับ หอมแดงครับ เสร็จแล้วใส่น้ำปลาลงไปครับ ผงชูรส ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำตาลทราย ตามด้วยมะนาวนะครับ เราก็จะบีบเอาน้ำมะนาวลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เราใส่มะนาวที่เราผ่าเป็นแว่นๆลงไปครับ ตัวพริกน้ำปลาของเราจะได้มีกลิ่นหอมของมะนาวอยู่ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวพริกน้ำปลาดองของเราครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักรอกันเลยนะครับสำหรับตัวใบมะกรูดให้เราพับครึ่งอย่างนี้มานะครับ เสร็จแล้วดึงก้านตรงนี้ออกนะครับ ซอยใบมะกรูดกันเลยครับ เราก็จะได้ใบมะกรูดที่ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวพริกมันแดงนะครับ จะผ่าครึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดขั้วตรงนี้ออกด้วยนะครับ ทีนี้ให้เราแหวกครับขูดเอาตรงไส้ออกนะครับ ต่อไปหั่นให้เป็นเส้นยาวๆครับ เสร็จแล้วนำมาพักไว้ก่อนนะครับสำหรับใบโหระพาเราก็จะเด็ดออกมาครับสำหรับตัวหมูสดนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็หั่นหมูส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับ มาเตรียมพริกแกงกันเลยนะครับนำพริกแกงใส่อ่างผสมครับซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรมน้ำเปล่าผงปรุงรส น้ำตาลทรายผงชูรส หัวกะทิครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ เราจะคนไปจนกว่าตัวพริกแกงของเราจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกะทินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็จะมาตอกไข่กันนะครับเราแนะนำว่าให้แยกตอกทีละฟองดีกว่าครับอย่างอันนี้ใช้ได้นะครับเราก็นำไข่ที่เราตอกมาแล้วครับไปใส่ในเครื่องปรุงได้เลยครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็พักไว้ก่อนครับแล้วเรามาลวกหมึกกับกุ้งกันเลยนะครับเราจะลวกกุ้งก่อนครับนำกุ้งลงไปลวกได้เลยนะครับเราจะลวกแค่แป๊บเดียวพอครับให้ตัวกุ้งสุกแค่นั้นพอนะครับอย่าลวกนานเกินไปนะครับเดี๋ยวตัวกุ้งเราจะหดนะครับเอาสุกแค่ประมาณนี้พอนะครับพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนครับก็จะมาลวกหมึกกันต่อเลยนะครับลวกแค่แป๊บเดียวพอนะครับ ลวกแค่ประมาณนี้พอนะครับแล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนครับเราจะใส่น้ำมันไปแค่นิดเดียวนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ตัวหมูที่เราหั่นไว้ครับ พอเราลวนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตักหมูขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำห่อหมกกันเลยนะครับเราจะตักตัวพริกแกงไข่กับกะทิมาประมาณ4ทัพพีนะครับทัพพีตัวนี้นะครับขนาดประมาณนี้นะครับตักขึ้นมาใส่ถ้วยประมาณ4ทัพพีครับเราก็จะหยิบหมูใส่ลงไปครับตามด้วยใบโหระพานะครับโหระพานี่ตามชอบเลยครับชอบมากชอบน้อยนะครับใบมะกรูดนิดหน่อยครับคนรวมให้เข้ากันเลยครับ ตัดใบตองมานะครับประมาณนี้นะครับเราจะใส่น้ำมันลงไปครับให้เรานำใบตองมาวางครับเอาด้านที่เป็นเงาๆขึ้นมาครับอันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะครับตัวห่อหมกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เทลงไปได้เลยครับ ใช้ฝามาปิดครับแล้วเราก็รอให้ห่อหมกของเราสุกนะครับ พอห่อหมกของเราเริ่มใกล้จะสุกแล้วนะครับพริกมันแดงที่เราหั่นไว้มาโรยใส่ครับพร้อมกับใบมะกรูดนิดนึงนะครับแล้วเราก็อบอีกทีนึงครับอบจนกว่าตัวห่อหมกของเราจะสุกได้เลยนะครับพอห่อหมกของเราสุกแล้วนะเปิดฝาครับและก็ให้เรานำตะหลิวนะครับตักห่อหมกขึ้นมาพักไว้ในตะแกรงอย่างนี้ครับนำไปพักไว้อย่างนี้ก่อนได้เลยนะครับใบตองที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับใส่หมูลงไปครับปริมาณตามชอบได้เลยครับใบโหระพาครับใบมะกรูดซอยนิดนึงครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเราก็เทตัวห่อหมกลงไปได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบได้เลยนะครับพอห่อหมกของเราใกล้สุกแล้วนะครับกุ้งมาวางครับตามด้วยหมึกนะครับปริมาณตามความชอบได้เลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดอีกนิดนึงครับแล้วก็ปิดฝาอบไว้ครับ พอห่อหมกของเราสุกแล้วนะครับทีนี้แล้วก็ยกออกได้เลยครับ นำตะหลิวมาค่อยๆแซะออกนะครับนำมาวางพักอย่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นห่อหมกหน้าหมึกกุ้งแล้วก็มีผักรองนะครับใส่กะหล่ำครับ พอห่อหมกของเราใกล้จะสุกแล้วนะครับหยิบกุ้งมาใส่พร้อมกับหมึกที่เราลวกไว้นะครับตามด้วยพริกมันแดงครับแล้วก็ใบมะกรูดอีกนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาอบให้สุกได้เลยครับห่อหมกเสร็จแล้วนะครับค่อยๆแซะห่อหมกขึ้นมาแล้วก็นำไปพักไว้บนตะแกรงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปทำห่อหมกส่วนที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวหน้าห่อหมกกระทะของเราครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราทำเฉพาะตัวห่อหมกให้ดูก่อนนะ ซึ่งเวลาที่จะเอามาประกอบใส่ในกล่องนะคะ เราก็จะใช้เป็นกล่องเบอร์ 104 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่นี้รุ่นพิเศษหน่อยนะครับคือมันจะเป็นตัวล็อกในตัวด้วยครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่กล่องกันเลยนะครับ
พอตักข้าวใส่กล่องแล้วนะคะ เราก็สามารถจะเอาห่อหมกของเราเนี่ยมาใส่ลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเคล็ดลับของเรานะคะก็คือว่าเราจะใส่เป็นใบตองลงไปด้วยนะ นอกจากจะช่วยให้ห่อหมกไม่ติดกระทะแล้วนะคะ ข้อดีก็คือว่าจะมีความหอมใบตองเหมือนกับห่อหมกที่เขาห่อด้วยใบตองแล้วก็เอาไปย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความหอมมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าของเราติดใจได้แน่นอนค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็วางไว้จำหน่ายที่หน้าร้านของเราหรือว่านำไปส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ
นี่เห็นไหมคะว่ากล่องแบบนี้เนี่ยแค่เรากดตรงจุดมันนะคะ ก็จะทำให้ล็อกแน่นแล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้ลูกแม็กมาหนีบนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยางมารัดเลย แค่นี้ก็ดูน่ารับประทานมากแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทำสติกเกอร์นะ เป็นยี่ห้อของตัวเองนะคะ แล้วก็มาแปะบนกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดูน่ารักน่ารับประทานแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ก่อนที่จะไปดูต้นทุนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเลยครับ
ส่วนกล่องนี้ตากล้องจองค่ะ
ตัดตรงนี้ก่อนนะจะได้ตักง่ายๆแล้วก็ค่อยแซะลงไปครับ
ดูจุ้มจ้ำมากเลยค่ะ
อันนี้เราใส่กะหล่ำไปด้วยนะครับ
อ๋อมีทั้งกะหล่ำแล้วก็โหระพาเลยนะคะ
ใช่ครับ1 2 3
ต้องบอกเลยว่าหอมมากๆ
หอมเครื่องแกงแล้วก็อร่อยกลมกล่อมมากเลยครับสำหรับสูตรนี้นะครับมันจะไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนะครับแต่ว่าเนื้อสัมผัสมันก็ยังเด้งๆนุ่มๆอยู่นะครับ
ใช่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเหลวกว่านี้มันก็จะคล้ายๆกับห่อหมกลาวาที่เชฟแว่นกำลังจะเปิดคอร์สสอนนะคะ ถ้าเป็นลาวาเนี่ยมันจะมีความเหลวกว่านี้นะ แล้วก็มีความนัวๆกว่านี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันคงรูปคล้ายกับที่เขาทำใส่กระทงใบตองเลยนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งห่อใบตองนั่นเองเนาะ
ใช่ครับประหยัดเวลามากเลยครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วยครับ
แล้วเมนูนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะ เขานิยมที่จะทานคู่กับพริกน้ำปลาดองนะคะ ซึ่งเชฟแว่นก็ได้สอนเอาไว้แล้วนะ เอามาทานคู่กันเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเด็ดมากๆ เป็นเมนูข้าวกล่องที่ยังไม่ค่อยมีคนทำขายนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ ก็สามารถทำขายได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะคะ
อันนี้จะบอกเป็นต้นทุนเฉพาะห่อหมกหมูก่อนนะยังไม่ได้รวมปลาหมึกกับกุ้งนะครับต้นทุนห่อหมกหมูนะครับจะอยู่ที่กล่องละ15 บาท 5 สตางค์ครับ
แล้วเขาขายกันเนี่ยเริ่มต้นที่กล่องละ 40-45 บาทนะคะ
ใช่ครับต่อไปก็จะเป็นห่อหมกหน้ารวมนะครับจะมีหมูหมึกกุ้งนะครับต้นทุนจะอยู่ที่กล่องละ24 บาท 55 สตางค์ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นหน้าทะเลแบบนี้เขาก็ขายกัน 50-60 ไปเลยนะคะ จะเห็นนะคะว่าได้กำไรค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าต้นทุนอันนี้ยังไม่รวมค่ากล่องนะคะ
ไม่รวมค่ากล่องไม่รวมค่ากะหล่ำนะครับเพราะว่ากะหล่ำจะเป็นตัวเลือกแล้วแต่คุณนักเรียนเลยครับว่าจะใช้เป็นผักอะไรจะใช้ใบยอก็ได้นะครับ
ที่เราไม่ได้คิดกะหล่ำให้เพราะว่าโดยทั่วไปเขาก็ไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าอันเนี้ยเรามาใส่เพราะว่าพอใส่ไปปุ๊บนะ มันจะเพิ่มความหวานขึ้นมา แล้วก็ทำให้อร่อยแตกต่างจากเจ้าอื่น อันนี้ก็จะถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้เราอร่อยกว่าเจ้าอื่นนั่นเองค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนของพริกน้ำปลาดองนะครับต้นทุนพริกน้ำปลาดองนะครับจะอยู่ที่35 บาท 22 สตางค์ครับทำออกมาแล้วนะครับได้ทั้งหมด20 ชุดนะครับก็จะตกชุดละ1บาท76 สตางค์ครับ
โอ้ต้นทุนไม่แพงเลยนะคะ สามารถที่จะแถมให้กับลูกค้าไปได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปทำขายกันดูนะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอปขายอาหารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรูปไปโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ อนุญาตให้เพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอละครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10 อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สอิตาเลียนโซดา และที่นิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชงเข้มข้น 10 ชนิดค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนที่มาเรียนแล้วเอาไปทำขายต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเข้มข้นไม่เหมือนใครหนืดหนืดเหมือนเจ้าดังเลยละค่ะ และตอนนี้ก็มีคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือคอร์สห่อหมกลาวานะคะ8หน้า 8 รสชาติ รวมถึงกำลังจะมีคอร์สน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้ง 4 รสชาติ 4 แบบเลยนะคะ ก็จะมีที่แตกต่างจากคนอื่นที่ไม่เคยมีใครทำเลย นั่นก็คือน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแห้งนะคะสำหรับใครที่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว รู้แล้วว่าต้องทำน้ำซุปแบบไหนให้อร่อย แต่ว่าพอทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอ้าวเราจะเอาซอสตัวไหนมาคลุกให้มันอร่อยเหมือนกับแบบเป็นน้ำนะคะ สามารถรอลงเรียนในคอร์สน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้ง 4 แบบ 4 รสชาติได้เลยค่ะ สนใจคอร์สไหนทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ